ชีวิตติดครัววันนี้ เจจะมาแจกสูตรเมนู ไก่ใต้น้ำ สูตรเด็ด หรือที่คนอีสานเรียกกันว่า อึบไก่ สูตรเจ รับรองว่ารสชาติจัดจ้าน เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำตามแบบต้นฉบับของชาวอีสานแท้ๆกันเลยค่ะ เมนูนี้ถูกใจหลายๆคนแน่นอน จะกินเป็นกับข้าวก็ได้ กินเป็นกับแกล้มก็ดี อย่ารอช้า ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำต้นหอมที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาหั่นแบ่งเป็นท่อนขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ เอาใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาฉีกออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ ต่อมานำตะไคร้หั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็เอาไปพักไว้ค่ะ เอาข่ามาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆ เตรียมมาไว้ก่อนนะเมนูนี้ใส่สมุนไพรแบบจัดเต็มเวอร์ ต่อไปแล้วก็จะมาเตรียมพวกเนื้อไก่กันก่อนค่ะ ไส้ไก่หรือพวกเครื่องในไก่ เจ๊ก็จะเอามาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นที่ขนาดพอดีคำ ไก่นี่ก็เอามาทั้งตัวเลย เจ๊ใช้เป็นไก่บ้านนะคะ มีรสชาติดี เนื้อแน่น มีไขมันน้อย และมีโปรตีนที่สูงมากกว่า ปีกไก่ น่องไก่แยกเอาไว้ แล้วก็ค่อยนำมาสับให้เป็นชิ้นที่พอดีคำ เวลานำไปนึ่งเนี่ยจะได้สุกเร็ว หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะนำข่าและตะไคร้ที่หั่นเตรียมเอาไว้มาโขลกรวมกันในครก ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยพริกจินดาแดง รากผักชี และขมิ้น เอาลงไปตำรวมกันในครก ตำให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันเลยจ้า ใส่หอมแดงและกระเทียม ลงไปตำด้วยกันด้วยจ้า ค่อยๆตำไปเรื่อยๆ ให้ละเอียดได้ที่เลย บอกแล้วว่าเมนูนี้ใส่สมุนไพรแบบจุกๆ ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อมาตั้งหม้อไว้ให้พร้อมใส่เนื้อไก่บ้านลงไป ตามด้วยพริกแกงที่โขลกเตรียมเอาไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงนัว น้ำปลา น้ำปลาร้า จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยนะ พอได้ที่แล้วก็นำภาชนะมาวาง แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป เป็นการปิดปากหม้อ เหมือนเป็นเทคนิคการอบไก่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ แล้วก็อบทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เปิดปากหม้อ ใส่พริกกะเหรี่ยง ใบมะกรูด และต้นหอมลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว ก็ยกตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูไก่ใต้น้ำ เมนูอีสานแบบบ้านๆ แต่รสชาติเด็ดจัดจ้าน ไก่นุ่มๆ อร่อยเข้มข้น หอมกลิ่นสมุนไพรมาก เมนูนี้จะเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ